สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับกับรายการที่ต้องการให้ธุรกิจทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทเข้ามาในรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to OTOP ขายดี SME ขายรวย and you are here with me, Gixi Chanida Pa, as a translator, and of course we are with our professional host here คุณเก่งไกรวิทย์ as usual.
ครับรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับออกอากาศด้วยระบบ 2 ภาษาด้วยพิธีกร 2 คนนะครับสโลแกนของเราก็คือภาษาอังกฤษแบบจริงใจและภาษาไทยแบบบ้านๆนะครับท่านสามารถใช้รายการนี้คลิปดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube ส่งแชร์ให้ลูกค้าเป็นการต่อยอดธุรกิจของท่านได้วิธีการในการเข้ามาในรายการนี้ง่ายมากครับโดยการหาเราให้เจอนะครับเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า OTOP ขายดี SME ขายรวยนะครับจะเจอเราทางแฟนเพจกดไลค์ไว้ครับเพื่อติดตามข่าวสารเข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า OTOP SME เจอกับเราแน่นอนนะครับอย่าลืมตรวจสอบว่าเป็น Facebook ของเราหรือเปล่าโดยการเข้าไปชมภาพข้างในว่าเป็นบรรยากาศของรายการเป็นพิธีกรหรือเปล่าถ้าใช่กดแอดเราเป็นเพื่อนเลยครับ
Okay, we are the free center to help you promote every kind of your business. And for those of you who want to join us and be a friend or would like to come to promote your own business, just find us on Google, type OTOP ขายดี SME ขายรวย and you will find us on the Facebook. Don't forget to follow us by click like, and don't forget to add us on the Facebook friends and leave us some details of your business and the contact number, and of course we will contact you right back.
ครับรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยนั้นนะครับสำหรับการสัมภาษณ์พูดคุยในรายการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเราสัมภาษณ์ให้ฟรีเพื่อให้คุณนั้นประสบความสำเร็จครับและเราสัมภาษณ์ฟรีเพราะว่าเรามีผู้สนับสนุนรายการนะครับขอขอบคุณทัวร์มันลิมงตราเจดีคู่ มาเลสตาร์นะครับอาหารนกกรงหัวจุกต้องมาเลสตาร์ ITOPPLUS ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ วิสาหกิจชุมชน OTOP สายบัวนะครับ OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร MTI The Professional Makeup ถั่วอบกรอบลุยนัด เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยครับสำนักพิมพ์สุดยอดหนังสือดีสุดยอดเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันครับ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว และลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกลเด้นครับ วันนี้ OTOPขายดี SME ขายรวยของเรานะครับ อยู่กับธุรกิจประเภทหนึ่งที่มีประโยชน์อย่างมาก ๆ เลยกับธุรกิจ OTOP และ SME ทั่วประเทศนะครับ มาฟังเรื่องนี้ใครทำ OTOP ใครทำ SME นะครับติดตามเรื่องนี้เลย เพราะว่านี่คือเรื่องราวของความสำเร็จของธุรกิจคุณครับ กับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือคุณพลธนาปัญญา วรคุณผู้ก่อตั้ง iTop Plus ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เชิญคุณกิ๊กแนะนำก่อน
So today we are with Kun Kampon, the distributor of the iTop Plus,
ครับ
which is very successful in Thailand.
ครับ วันนี้ต้องย้ำนะครับสำหรับ OTOP SME นะครับ คนทำธุรกิจทุกประเภทนะครับ ต้องชม 10 นาทีต่อจากนี้ไป เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความตั้งใจในการที่จะให้คุณนั้นประสบความสำเร็จทางธุรกิจผมพูดแบบนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นั่นคืองานอะไรครับ
จริงๆแล้วเรากำลังในประเทศไทยนี่กำลังจะมีการจัดงานชื่องาน Thailand Online Marketing 2013 ซึ่งเป็นงานมหกรรมการตลาดออนไลน์ระดับชาติครั้งที่2นะครับ
ครับ
งานนี้คืองานอะไรงานนี้คือเป็นงานที่เราจะรวบรวมความรู้ด้านการทำการตลาดออนไลน์
ครับ
นะครับให้แก่ผู้ประกอบการทั้งประเทศเนี่ยเข้าไปชมงานเป็นงานวันเดียว
ครับ
งานเนี่ยนะครับจะเป็นงานตั้งแต่เราให้ความรู้แต่1มีการจัดงานสัมมนา
ครับ
จัดงานสัมมนาเนี่ยเรารวบรวมต้องบอกเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมีวิทยากรจากทั้ง Google และ Facebook นะครับ
ครับ
เข้ามาให้ความรู้พร้อมๆกัน
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเรามีความรู้ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านโซเชียลมีเดียอีคอมเมิร์ซ
ครับ
จนกระทั่งเรามีการสัมภาษณ์ SME ที่ประสบความสำเร็จในการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย
อือหือ ค่ะ
มาพูดคุยและเล่าให้ฟัง
อื
ครับ
ม
นะครับและนอกเหนือจากงานสัมมนาซึ่งเป็นจุดเด่นแล้วเนี่ยงานนี้เราก็จะมีแบ่งเป็นโซนต่างๆอีกหลายโซนไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านการเขาเรียก online marketing
ครับ
knowledge เป็นบอร์ดนิทรรศการการให้ความรู้ทางด้านการทำการตลาดออนไลน์
ครับ
อือหือ
นะครับจะมีส่วนของ online clinic ตอบปัญหาสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางการทำการตลาดออนไลน์
ครับ ครับ
อย่างเช่นคุณมีปัญหาเรื่องการทำเว็บไซต์เรื่องการทำโฆษณา Google
ครับ
เรื่องการทำโฆษณา Facebook คุณสามารถเข้าไปถามได้แบบตัวต่อตัว
อืมอือหือ
ซึ่งงานนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญจากทั้ง iTopPlus จากทั้ง Google นะครับเข้ามาตอบให้เลย
ครับ
นะครับส่วนที่3นะครับเราจะมีส่วนของ Online Business Showcase
ครับ
ซึ่งจะเป็นการนำ SME ที่ Success ในการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยมาเปิดบูธและให้คุณเนี่ยได้ถามตัวต่อตัว
ค่ะ อื
บางทีคุณฟังสัมมนาแล้วเฮ้ยมันจะเหมือนเป็นเรื่องเล่าเฮ้ยทำไมเขา
ม
success ง่ายจังจริงๆก่อนหน้านั้นเขาผ่านความลำบากมา
อื ม
อืม
ก่อนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะครับคุณสามารถถามเขาได้เลยทำยังไงประสบความสำเร็จได้ยังไงมีปัญหาส่วนไหนบ้าง
อืม
ครับ
นะครับ
ก็อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ งาน Thailand Online Marketing 2013 จัดในวันที่ 23 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานวันเดียวนะครับ ตั้งแต่เวลา
ตั้งแต่ 9 โมงครับถึง 6 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ
Mm-hmm.
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่ห้อง
ที่ห้อง Plenary Hall ครับ
ครับ งานนี้นะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งจำได้ไหมครับ เราเคยคุยเรื่องนี้ว่า งานเมื่อปีที่แล้วตั้งเป้าไว้ 1,000 คนที่จะเข้ามาในงาน แต่
Mm-hmm.
ตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงคือ 4,000 คน
ใช่ครับ
เชิญคุณกิ๊ก
Okay, well, we will have the Thailand Online Marketing Expo 2013, which is the second time of these events. It will be on the 23rd of November in the Queen Sirikit Convention Center at the Plenary Hall from the 9 o'clock until 6 in the evening. And last year is very successful because we have a lot of people who is interested in the making the online business. And of course, this year we have a lot of useful information for those of you who want to be the successful businessman. And we have the special one is here, the seminar. We will have the representative from Google and Facebook in the seminar this time, very special occasions. And we will have the booths with a lot of the useful information, and you can go to talk one by one to the people who is successful from their own business.
ครับจำได้ว่าก่อนที่จะมีการเชิญเรียนเชิญคุณพลมาสัมภาษณ์ ผมเคยเข้าไปที่บริษัทคุณพล คุณพลเล่าถึง 4 ข้อ ที่คุณพลเขียนขึ้นกระดาน ว่าในงานนี้ตอบโจทย์ 4 ข้อคือ 1 ฟังประสบการณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ตรงนี้ฮะผมอยากคุณพลช่วยย้ำอีกนิดหนึ่งว่างานนี้ 4 ข้อนี้คืออะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในงานเนี่ยสี่ข้อหนึ่งเลยนะครับประเด็นแรกเลยคือเราต้องเขาเรียก knowledge ก่อน
ครับ
knowledge คือการมีความรู้
ครับ
นะครับสองเลยคือ experience คือประสบการณ์จากผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ
ครับ
สามคือ success story คือคุณได้ฟังเรื่องราวจากความที่ความสำเร็จจริงๆ
ครับ
เมื่อเราขมวด3ปมนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
คุณได้เกิด inspiration ในการที่จะลงมือในืการทำจริงๆ
อ ม
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไปฟังแต่ความรู้อย่างเดียวกลับมาก็แต่ความรู้วันแรกๆอาจจะรู้สึกว่าอยากทำ
ครับ ครับ
ผ่านไป3วันปุ๊บเราก็เลิกละแต่ถ้าเกิดเรา
อืม
อืม
สามารถให้เห็นผลสำเร็จจริงๆเกิดแรงบันดาลใจจริงๆคุณจะลงมือทำแล้วคุณจะตั้งใจทำต้องบอกว่าวันนี้โลกของการตลาดออนไลน์เป็นโลกที่ต้องบอกเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของอนาคตละเพราะวันนี้ทุกๆคนก็ต้องทำง่ายๆเลยครับทุกๆคนทำสิ่งแรกคืออะไรคือทำเว็บไซต์ก่อน
อืม ครับ ครับ
ต้องบอกเลยวันนี้ SME ประเทศไทยเนี่ยมีเว็บไซต์จริงๆเนี่ยไม่ถึง
ครับ
20% นะครับ
ครับ
ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยเขาแทบจะมีกันทุกๆที่แล้ว
100%คือมีธุรกิจต้องมีเว็บไซต์
ใช่
มีธุรกิจต้องมีแฟนเพจ มีธุรกิจต้องมี Facebook
ใช่ครับ
ที่ต่างประเทศเขาเริ่มกันแบบนั้นแล้ว
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณกิ๊กขอเอา 4 ข้อตรงนี้นิดหนึ่งก่อน
Okay, so the main part of this expo Kun Pon would like you all to get the first knowledge and the experience, the success story, and the last one is the inspiration.
ใช่
ครับ
Yeah, and we combine together and you will get more power to make your business successful.
ครับขอประเด็นเดียวสุดท้ายวิทยากรครับท่านขอชื่อเลยครับ
วิทยากรเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าเราจะมีตั้งแต่คุณพรทิพย์กองชุนนะครับจากทาง
ครับท่านเป็น
Google นะครับอาจารย์ธัญวัฒน์อันนี้มาสัมภาษณ์
ครับ
SME และให้กลยุทธ์
ครับ
นะครับจะมีทาง คุณจักรพงศ์นะครับอันนี้จะมาพูดเรื่องโซเชียลมีเดียซึ่งอันนี้มาจากซัมซุง
ครับ
นะครับอันนี้จะมี
Mm-hmm.
ทางผมเองนะครับจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำ
ครับ
Google AdWords ให้ประสบความสำเร็จ
เพราะท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้ววันนี้
ใช่ครับและ
iTop Plus ดูแลลูกค้าที่เป็นลูกค้าออนไลน์ประมาณกี่ท่านครับ
ประมาณอยู่ต้องบอกว่าหลักเกือบหมื่นท่านแล้วครับ
หมื่นท่านแล้วนะครับ
อืม
ประสบการณ์ตรงนี้ก็จะถ่ายทอดออกมาในงานนี้ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะสรุปได้ว่านะครับวิทยากรตัวจริงนะฮะที่จะเกิดขึ้นที่นั่นจะมีทั้งวิทยากรที่มาจาก
อืม ค่ะ
Google
อืม
แล้วก็วิทยากรที่ตอบโจทย์เรื่องของ SME
ค่ะ
และก็วิทยากรที่ตอบโจทย์เรื่องของ Social Network แล้วก็วิทยากรที่ตอบโจทย์เรื่องของตลาดออนไลน์
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่า very variety in the branch, which is we have the professional in each part, and we will come to give you a lot of useful details
ครับ
for the business maker.
ครับสุดท้ายฮะมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอยากจะเรียนเชิญทุกๆคนจริงๆเพราะงานแบบนี้เนี่ยเราจัดกันปีละครั้งเท่านั้นเองซึ่งต้องบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีความรู้คุณจะลำบากมากในการทำการตลาดออนไลน์อยากจะ
อ
ครับ
เรียนเชิญจริงๆนะครับวันที่
ืม
23 พฤศจิกายนนี้นะครับดูรายละเอียดได้ที่ www.thailandonlinemarketing.com ครับ
ครับอ่ะย้ำเลยฮะเชิญฮะ
Okay, for this event, Kun Kampon would like all of you to come to the expo, which is guaranteed that you will get a lot of useful knowledge to run your business smoothly. Don't forget to go to the Queen Sirikit Convention Center at the Plenary Hall on the 23rd of November 2013, and you will meet the Thailand Online Marketing Expo there.
นะพิมพ์คำว่า Thailand Online Marketing 2013 ใน Google ผมเชื่อว่าข้อมูลรอคุณอยู่ครับคุณไปเลยครับ วันนั้นความสำเร็จรอคอยคุณอยู่แล้วเหลือแต่ว่าคุณจะเดินเข้าไปคว้าความสำเร็จเข้ามาให้ตัวคุณหรือไม่วันนี้ขอบคุณคุณพลธนาปัญญาวรคุณผู้ก่อตั้งและถือว่าเป็นกูรูอันดับหนึ่งของเมืองไทยในเรื่องของการตลาดออนไลน์ครบวงจรให้เกียรติกับเราครับขอบคุณ iTop Plus ขอบคุณคุณพล
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค
มากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
่ะ
ครับผมพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า OTOP ขายดี
Stay tuned.
SME ขายรวยครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ